ครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในโซนไผ่รวกหวานสุขสวัสดิ์นะครับ ลายเสือ ตอนนี้เรากำลังให้น้ำไผ่รวกหวานสุขสวัสดิ์ลายเสือนะครับ ก็ให้มาทั้งหมด5 วันแล้วนะครับ ก็จะให้เรื่อยๆนะครับ ก่อนที่จะขุดต้นพันธุ์ไผ่รวกหวานสุขสวัสดิ์นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ขุดเพราะว่าพอดีมือขุดเราเนี่ยเกิดอุบัติเหตุครับ แขนเจ็บครับ ก็อีกประมาณสัก3 วันนะครับ ก็จะสามารถเริ่มขุดชำไผ่รวกหวานสุขสวัสดิ์ให้กับลูกค้าที่จองมัดจำของไร่เรานะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ก็จะทยอยจัดส่งให้ตามคิวนะครับ วันนี้หลังจาก ให้น้ำนะครับ เราให้น้ำตอนเช้าแล้วเราก็จะเก็บหน่อไม้นะครับไปดูการเก็บหน่อไม้ไผ่เลี้ยงสีทองทวายนะครับ อย่างนี้ครับ แบรนด์เก่าของไร่เราก็คือสวนไผ่สวัสดิ์นะครับ แล้วก็เราเริ่มทำเตรียมเกษตรหลายๆอย่าง ไม่มีผักหวานป่าไมเมลี่ แล้วก็จะมีไม้ผลด้วยนะครับ เราก็จะเปลี่ยนแปลงใหม่ว่าไร่สุวัสดิ์ครับไปเชิญครับ ครับ นี่ก็เป็นโซนไผ่เลี้ยงสี ให้น้ำครับ ก่อนที่ จะเก็บหน่อทุกๆเช้าครับ เราก็ จะให้น้ำนะฮะ ให้ทุกวันนะครับ ก็ วันหนึ่งก็อาจจะ2 รอบหรือ1 รอบก็ได้ครับ แล้วแต่เรา นะฮะยิ่งให้เยอะก็ยิ่งออกหน่อเยอะนะครับ ไผ่นะครับก็ ถ้าเกิดว่าเราดูแลดีนะครับ เขาพร้อมจะออกหน่อนะครับ ก็ ใบนะครับ ใบจะเขียวนะฮะ ใบจะเขียว ใบจะเขียวลำจะเขียวนะครับ หน่อจะออกเยอะ นะครับ ก็ อากาศต้องร้อนนะครับ ถ้ายิ่งร้อนก็ยิ่งออกหน่อเยอะนะครับ นี่ครับบรรยากาศ ก่อนที่ เรา จะเก็บหน่อครับ